ไปดูโปรแกรมการแข่งขันของวันนี้กันนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนครับ คู่ สิบเจ็ดนาฬิกาเกมในกลุ่ม F โมร็อกโกเจอกับโครเอเชีย ทรูฟอร์ยูช่อง ยี่สิบสี่ รวมทั้งทรูวิชั่นช่อง ทรูสอง หมายเลข หกหกเจ็ด ถ่ายทอดสดครับ ช่วง สอง ทุ่มในกลุ่ม E ดูเยอรมนีเจอกับญี่ปุ่นนะครับทรูวิชั่นช่อง True Sport สอง หมายเลข หกหกเจ็ด ถ่ายทอดสดครับ ช่วง ห้า ทุ่มครับ กลุ่ม E สเปนเจอกับคอสตาริกา ทรูฟอร์ยูช่อง ยี่สิบสี่ รวมทั้งทรูวิชั่นช่อง True Sport สอง หมายเลข หกหกเจ็ด ถ่ายทอดสดนะครับ ปิดท้ายด้วยเกมคู่ตีสองครับ ในกลุ่ม F เบลเยียมเจอกับแคนาดา ทรูวิชั่นช่อง True Sport สอง หมายเลข หกหกเจ็ด ถ่ายทอดสดนะครับ นี่คือช่องทางในการรับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกในวันนี้ สี่ คู่